สวัสดีค่ะ วันนี้ เราก็ไม่มีอะไรหรอกนะคะ ก็มาดูมาชม สวัสดีตอนเช้ากัน เพราะว่าวันนี้นะ ดูลักษณะแล้วไม่มีหมอกเลยนะคะ ปกติจะมีหมอกนะตอนเช้าเนี่ย วันนี้ไม่มีหมอก ก็ฟังเสียงนกเสียงกาเสียงไก่เสียง ธรรมชาติหลังบ้านแม่จีก็ประมาณนี้เนาะณเวลานี้ ก็จะอากาศก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันทุกวันแต่ละมื้อแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันเนาะ ดูลักษณะแล้วอะ โอ้โห วันนี้เข้าเต้า ล้มเรระนาดเลย ลมมานิดเดียวเอง ดูข้าวดูข้าว แต่นี่มันเป็นข้าวที่ว่าต้นใหญ่เนาะต้นสูง แล้วก็สวยด้วย ก็เลยล้ม ประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นอีกพันหนึ่งก็จะไม่ล้มนะ อีกพันหนึ่งเหมือนข้าวบ้านแม่จีอ่ะ นั่นแหละ ข้าวนาแม่จีนั่นไม่ล้มเลยนั่นน่ะ ข้าวพันธุ์นั้นจะเป็นพันธุ์ที่แบบว่า เตี้ยพันธุ์เตี้ย แต่ว่าไวเนาะ ข้าวบ้านแม่จีนะไว เดี๋ยวเย็นนี้จะไปอีกรอบก่อน แต่ไม่มืดขนาดนั้นหรอกเมื่อวันก่อนมืดเกินไป จะเอาชนิดที่แบบว่า โอ้แต่ช่วงนี้รู้สึกว่า อากาศนะ มืดไว เวลามันก็ไม่มืดนะ เอ้ย เวลามันไม่มืดผมฟังพูดเข้า เวลา <laughs> เวลาไม่ไว แต่ว่ามืดไว พูดก็ไม่ถูกเนาะ แล้วก็ดูแต่ละมื้อแต่ละวัน เสียงก็ นกคุยแข่งนกกันนี่แหละ แต่นี่ก็ไวนะไว ถึงจะไวแต่ว่าอันนี้มันสูงต้นสูงอาจจะเป็นข้าวอีกพันนึง ของแม่จีอาจจะเป็นข้าวพันอะไรก็ไม่รู้ของเขาเนาะเขาทำอะ ไว เหลืองไว เตี้ยไม่มีล้มไปดูมาแล้วนานอวดด้วย <laughs> ทั้งที่ตัวเองไม่ได้ทำหรอก อวดจังเลยอะ ก็ เป็นเรื่องจริงนั่นแหละ ไปนั่งดูข้าวแล้วโอ้ก็สวยงามดี ก็จงพูดไงถึงพูดไงว่าจงภูมิใจนี่แหละแต่ภูมิใจอะไรก็ไม่รู้ภูมิใจไม่ได้ทำเอง <laughs> ภูมิใจไม่ทำเอง <laughs> แต่ว่านางทำกินก็ประมาณนี้แหละไม่ได้ขายไม่ได้อะไรเนาะเพียงแต่ว่าถึงเวลาเราเป็นแม่ค้าขายข้าวเหนียวเนาะเราก็นึ่งขายเป็นเรื่องปกติเนาะ ถึงเวลาเราสีเราก็นึ่งขายเป็นเรื่องปกติ มันก็ได้กำไรกว่า อันที่เราซื้อมาขายอีก <laughs> เราซื้อมาขายกำไรไม่น้อย ข้าวเราเองน่ะกำไรเยอะหน่อย <laughs> เสียงนกก็จะ เยอะหน่อย แต่ว่าก็เวลาไหนก็เยอะหมดแหละนกแถวเนี้ย สุดท้ายก็มาอดไม่ได้เนาะ ก็มาดอกเฟื่องฟ้าจนได้นั่นแหละ เพราะดอกเฟื่องฟ้าก็กำลังสวย แต่ว่าใบเยอะไปหน่อย มาหลังบ้านอยู่ประมาณนี้แหละไปไปมามาก็อยู่แถวนี้แหละ ไปไหนไม่ได้เนาะ อย่างเก่งก็แค่ไปตลาด แล้วก็ไปนาตัวเอง แต่แค่นั้น ไปแม่น้ำน้ำปัวน้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้กับแม่จีเนาะ แม่จีก็ไม่มีอะไรหรอกขอคุณโชคดีมีชัยเนาะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาเด้อบ๊ายบายจ้า ขอบคุณค่ะ